จะมีใครรู้บ้างว่าการอยู่คนเดียวโดยไม่ได้เจอ ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกับคนอื่นๆ จะทำให้เราเหงาและรู้สึกเดียวดายมากเช่นนี้ และถ้าเราได้ออกไปใช้ชีวิตอย่างสนุกโดยไม่สนใจใคร ไม่ป้องกันตัวเอง และอยู่ในสถานที่ที่แออัดแบบสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มันคงจะสนุกแก้เบื่อได้ไม่น้อย
Make mountains move.
แต่ผลที่จะตามมาจากที่เราคิดและทำแบบนั้น มันก็คงจะทำให้ใครหลายๆคนลำบาก และเหนื่อยล้าจากการที่เขาต้องทำหน้าที่ช่วยเหลือ ทำงานจนร่างกายย่ำแย่ และไม่รู้จุดหมายปลายทางจะจบที่ตรงไหน คิดได้แบบนั้น เราควรหันหลังกับความคิดแย่ๆแบบนั้นไปเหอะ การที่อยู่คนเดียว หากิจกรรมทำไป ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวทิพย์ การคุยกับเพื่อนทางแชท ดูซีรีส์เกาหลี อ่านหนังสือ ทบทวนบทเรียน คงมีประโยชน์กับชีวิต แล้วก็คงจะแก้เหงา แก้เบื่อ แก้เซ็ง แถมมันคงมีประโยชน์กับคนอื่นๆได้บ้าง และจะไม่ทำให้เป็นภาระใครอีกหลายคนด้วย ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับโลกออนไลน์ ดีกว่าปล่อยใจปล่อยตัวออกไป แล้วทำให้คนติดเชื้อเพิ่มขึ้น
How are we gonna fight? How are we gonna conquer this?